หลังจากไปเบิงข้าวโพด เมล็ดพันธุ์เดี๋ยวมาเบิงข้าวโพดกินนะครับนี่เพิ่นตั้งเป้าหมายไว้1ไร่ ต่อ 50,000 บาทเดี๋ยวมาเบิงเพิ่นเฮ็ดจังไดอันนี้เป็นข้าวโพดหวานข้าวโพดกินนะครับเด้อนี่เบิงอีหยังเนาะ ยี่ห้อสวิตจัมโบ้ตาสอนแดง เอามาเบิงจังไดอ่ะอันนี้ รองพื้นจังไดเนาะ
ตัวนี้เราไถ รถไถใหญ่เราธรรมดานะครับผ่าน6ก็แล้วก็รองพื้นด้วยขี้หมู
ครับ
ตัวนี้เพิ่นได้ขี้หมูนะครับเพิ่นมีฟาร์มหมูก็เลย ลองไปอยู่ที่60กระสอบต่อไร่
60กระสอบต่อ1ไร่ขี้หมูเนาะ
แม่นๆครับอันนี้พื้นที่
อันนี้ชุดแรกอยู่ข้างหลังผมนี่เดี๋ยวคอยทายเบิ่งก็ได้
ชุดแรก ครับผม
ระยะร่อง ข้าวโพดหวานจะไงเนาะครับ
ระยะร่อง เป็นข้าวโพดหวานอันนี้เป็น เฮาก็ตั้งเป้าอยู่ที่1ไร่ 10,000 ต้นเนาะ
ครับ
ก็จะขายฝักละ5บาทนะครับคร่าวๆ
อ๋อฝักละ 5 บาทก็ต
ครับ
ก
50,000 บาท
10,000 ต้น 50,000 บาทพอดี
ครับผมครับ
10,000 ต้นต่อ1ไร่ฝักละ5 บาทตก 50,000 โอเคอ่ะ
ครับผมแต่ว่าเฮาก็สิ ดูแลควบคุมได้ส่ำใดก็ตัวนั้นคือแผนทุกคนทำเกษตรมันต้องมีแผนเนาะ
แผน ครับ
นะครับระยะร่อง
ครับ
นะครับระยะร่องก็อยู่90เซน
นี่นะครับแล้วก็90
นะครับ
เส้น
ระยะ
แล้วปลูกแถว
แถว ระยะปลูกนะครับก็คือ20เซน นะครับ20 20 20เซนนะครับมันก็มีตัวเกิดแน่ตัว
ตายเนี่ย
ตายแน่นะครับแต่ว่าตัวนี้ที่เขาหยอดลงไปประมาณ 12,000 กว่าต้นนะครับ
ครับ
มาเช็คเบิ่งคร่าวๆอยู่กับเหลือประมาณ10,000ต้นอยู่ นะครับ
อันนี้เป็นข้าวโพดหวานข้าวโพดกินฝักเนาะ
ข้าวโพดหวานข้าวโพดกินฟักครับ
บ่ต้องผสมเกสรตัว
บ่ต้องผสมครับตัวนี้ นะครับ
<laughs> บ่ต้องถอดยอดตัว
ตัว บ่ต้องถอดยอด เป็นข้าวโพดที่เขา
เดี๋ยวอนาคตออกฝักออกหน่วยอย่างใดเดี๋ยวมาเบิ่งความใหญ่เอากาว่าต้นหนึงเนี่ยเขาเอาฝักเดียวก็พอ
ครับ ต้นละฝักครับต้นละฝักนะครับ
ต้นละฝักพอ
ตัวนี้เราบ่ทันเอาหุ่นเดี๋ยวอีกจัก มื้อสองมื้อเดี๋ยวเราก็มีเวลาสิเอาหุ่นมันนะครับ
รดน้ำดิน้อยๆจังซี่จังใด
ปล่อยน้ำใน เป็นน้ำหยดนะครับเราเฮ็ดน้ำหยด
มื้อละเทื่อบ่หรือจังใด
น้ำมีมื้อละเทื่อนะครับช่วงนี้มันอากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ
มื้อ
มื้อละเทื่อแต่เทื่อละประมาณจัก5นาทีถึง10นาที
ครับ
นะครับ ปุ๋ยเราก็ปล่อยทางสายคือกัน
ที่ แบบเดียวกัน
ครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งไปมาเบิ่งตัวใหญ่ข้างหลังผมนี่ นี่ตัวนี้ใหญ่แล้ว เนี่ย นี่ตัวนี้ใหญ่แล้ว เห็นเด้อนี่ใหญ่แล้ว นะครับเดี๋ยวอนาคตสิมาเบิ่ง ช่วงกำลังออกฝักช่วงกำลังเก็บผลผลิตเนาะอีกจักมือก็
ตัวนี้ออกฟักประมาณ50กว่ามื้อนะครับ
50
เพราะว่าอายุเก็บเกี่ยว75มื้อนะครับ
อ๋อยาวกว่าเนาะ
ยาวกว่าออกฟักก็เริ่มออกฟักประมาณ50มื้อ
7
ปึ๊บเราก็ออกฟักแล้วก็สิไปเก็บเกี่ยวอยู่อายุ75มื้อ
ครับแล้วก็หักขายพ่อค้า
ถึง แม่นๆหาขายเองนะหาขายเองส่วนหนึ่งถ้ามีพ่อค้าเราก็ขายให้พ่อค้า
อ๋อถ้าบ่มีพ่อค้าเขาก็ขายเอง
แม่นตอนนี้เราติดต่อตลาดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ตลาดมีความต้องการอยู่
ครับ
ครับเนื่องจากว่าเขตบ้านเรามันมีคนปลูกน้อย
หวานเหลืองหรือหวานขาวนี่
หวานขาวหวานเหลืองครับตัวนี้หวานเหลืองครับ
หวานเหลืองนะบ่แม่นข้าวเหนียวนะ
บ่แม่นข้าวเหนียวครับ
หวาน
หวาน
เหลือง
เหลือง
หวานเหลืองนะครับหวานเหลืองนะครับเป้าหมาย หนึ่งต้นต่อหนึ่งฝัก ฝักละ 5 บาท
ฝักละ 5 บาท
ครับ ถ้าอยากได้หลายก็ต้มเอง
ถ้าอยากได้หลายเฮาก็ต้มขายเองได้ฝักละ 10 บาท
ได้ฝักละ 10 บาท
นะครับ มื้อละ 100 ฝักก็พอแล้ว เฮาขาย แล่นขายนำบ้านเฮา
แม่นอยู่ครับ
นะครับ
มา อนาคตสิเข้ามาเบิ่งเนาะ
ครับผม
โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ